I dare you
สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็จะพามาชมฝรั่งทำเค้กกล้วยหอมนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังเริ่มทำนะคะ นางก็จะทำแล้วนะจ๊ะ ตามมาชมนะคะทุกคนจ๋า ว่าหน้าตาเขาจะออกมาเป็นยังไงเนาะ <laughs> เค้กกล้วยหอม คอกาบานอน
Smaka banan, banan här ja.
เนี่ย เดี๋ยวคอกาบานอนนะ กล้วยหอมนะคะทุกคน เค้กกล้วยหอมเนาะ คอกาบานอน ตามมาชมต่อนะคะ ทุกคนจ๋าตามมาจ้าตามมาจ้าฝรั่ง ฝรั่งทำขนมเค้ก ตอนนี้ก็จะเอาเค้กเข้าไปอบนะคะ นี่ก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมนะคะทุกคน เออ ตอนนี้ก็จะเอาเข้าไปอบนะคะ ทุกคนบอยชุกุ
Tack.
อืม อืม ตอนนี้ก็เข้าไปอบแล้ว
Hassi.
ห้าสิบ เนี่ยเนี่ยวันเอาเวอร์
Yep, nearly one hour.
ชมต่อนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่เวลาเราหลันดำ
Nej.
โอ้ยขอไปทุกคน
Looking like that.
อืม
That's good.
ว้าว ดูนะคะ ว้าว สวยงาม สวยงาม เห็นไหม ซอฟต์ โอ้
Ja, ja.
นิ่มมากทุก คน
Yes, yes, yes.
นี่นะคะทุกคนจ๋า เสร็จแล้วจ้า โอ้ ว้าว ว้าว ฮอต
Här.
อ่า ตอนนี้ก็แก้ตัวใหม่นะคะทุกคน วันนี้จะทำออกมาดีไหม <laughs> วันนี้จะทำออกมาดีไหม ว้าว ตอนนี้สวยงามมากนะคะทุกคนจ๋า ดูนะคะ ดูดูดู ซอฟ ว้าว ว้าว ตอนนี้สวยงามมากนะคะทุกคนจ๋า อร่อยยั่วๆเช่นเดิมนะคะ ตามมาทานเค้กด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้เค้กน่า ทานมากเลยค่ะ
I dare you to fix me.